สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ตำนานเส้นทางสายไหมตอนสุดท้ายของซีรีส์เราครับ
ค่ะ ตลอด เจ็ด ตอนที่ผ่านมา เราได้เดินทางผ่านยุคสมัยต่างๆ ของเส้นทางสายไหม ตั้งแต่จุดกำเนิดอันน่าทึ่ง ยุคทองอันรุ่งโรจน์ สันติภาพของมองโก หายนะจากโรคระบาด ไปจนถึงการถูกค้นพบอีกครั้งในเกมการเมือง
หลายคนอาจจะคิดว่าเรื่องราวของเส้นทางสายไหมโบราณได้จบลงไปแล้ว แต่ถ้าผมจะบอกว่าอิทธิพลของมันยังคงอยู่รอบตัวเราในทุกๆวันแม้กระทั่งในจานอาหารกลางวันของคุณล่ะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจมรดกที่ยั่งยืนของเส้นทางสายนี้กัน ในตอนสุดท้ายที่มีชื่อว่า เส้นทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด
มรดกในจานอาหาร น่าสนใจมากเลยค่ะ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ และนี่คือเรื่องที่น่าสนใจเรื่องแรกของเราครับ คุณชอบทานแอปเปิลไหมครับ
ชอบสิคะ เป็นผลไม้ที่หาทานง่ายมาก
รู้ไหมครับว่าแอปเปิลที่เรากินกันทุกวันนี้มีต้นกำเนิดมาจากไหน การวิจัยทางพันธุกรรมพบว่าบรรพบุรุษของแอปเปิลสมัยใหม่ คือแอปเปิลป่าสายพันธุ์หนึ่งจากเทือกเขาเทียนสานในประเทศคาซัคสถานครับ
คาซัคสถาน ซึ่งก็อยู่บนเส้นทางสายไหมพอดีเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เมื่อนักเดินทางในสมัยโบราณกินแอปเปิลเหล่านี้แล้วทิ้งแกนไปตามทาง เมล็ดของมันก็ค่อยๆ เติบโตและแพร่กระจายไปทางตะวันตก ต้นไม้เหล่านี้ได้ผสมข้างพันธุ์กับแอปเปิลป่ายุโรปที่มีรสเปรี้ยว กลายเป็นแอปเปิลบ้านลูกใหญ่รสหวานที่เรากินกันในปัจจุบัน พูดง่ายๆก็คือแอปเปิลในมือของคุณ คือลูกหลานพันธุ์ผสมของเส้นทางสายไหมครับ
ว้าว เป็นเรื่องที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะ แล้วมีอาหารอย่างอื่นอีกไหมคะ
เพียบไอ้ครับ ตำนานที่ว่ามาโคโปโลนำพาสต้าเข้าอิตาลีอาจจะไม่จริงครับ แต่เส้นทางสายไหมนี่แหละครับ ที่ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเทคนิคการทำอาหารประเภทเส้น มันนำข้าวองุ่น วอลนัท ปิสตาชิโอ และเครื่องเทศนับไม่ถ้วนไปทั่วทั้งทวีป อาหารอย่างข้าวหมก ปาเอย่าของสเปน หรือปูเลาของอินเดีย ล้วนมีรากเหง้ามาจากครอบครัวอาหารเดียวกันที่เดินทางไปตามเส้นทางนี้ครับ
สุดยอดเลยค่ะ แสดงว่ามรดกของเส้นทางสายไหม มันแทรกซึมอยู่ในวัฒนธรรมของเราลึกซึ้งกว่าที่คิดมากเลย แล้วในโลกปัจจุบันล่ะคะ แนวคิดของเส้นทางสายไหมยังคงมีอยู่ไหมคะ
มีครับ แล้วมันกลับมายังยิ่งใหญ่กว่าเดิมด้วยซ้ำในชื่อเส้นทางสายไหมใหม่ หรือโครงการ หนึ่งแถบ หนึ่ง เส้นทาง หรือ Belt and Road Initiative ของประเทศจีนครับ
ได้ยินชื่อนี้บ่อยมากเลยในข่าวต่างประเทศ มันคืออะไรกันแน่คะ
บี อาร์ ไอ คือหนึ่งในโครงการโครงสร้างพื้นฐานที่ทะเยอทะยานที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์เลยครับ ริเริ่มโดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในปี สองพันสิบ สาม เป้าหมายคือการเชื่อมเอเชีย ยุโรป และแอฟริกาเข้าด้วยกันด้วยเครือข่ายถนน รถไฟ ท่าเรือ และท่อส่งพลังงาน มันคือการสร้างเครือข่ายเศรษฐกิจขนาดมหาศาล โดยมีจีนเป็นศูนย์กลาง
ฟังดูเป็นโครงการที่ยิ่งใหญ่ และมีประโยชน์มากเลยนะคะ
ในทางทฤษฎีก็ใช่ครับ แต่ในทางปฏิบัติมันก็มีข้อถกเถียงและคำวิพากษ์วิจารณ์รุนแรงตามมามากมาย และนี่คือเรื่องที่น่าตกใจของเราในวันนี้ครับ
มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเหรอคะ
ข้อวิจารณ์ที่ดังที่สุดคือเรื่องการทูตกับดักหนี้หรือ debt trap diplomacy ครับ คือจีนจะให้เงินกู้จำนวนมหาศาลแก่ประเทศกำลังพัฒนาเพื่อสร้างโครงการเหล่านี้ แต่เมื่อประเทศเหล่านั้นไม่สามารถชำระหนี้คืนได้ จีนก็จะเข้ามามีอิทธิพลทางการเมือง หรือเข้าควบคุมทรัพย์สินเหล่านั้นแทน
มีตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมไหมคะ
ตัวอย่างคลาสสิกที่สุดคือศรีลังกาครับ ที่ต้องยอมยกการควบคุมท่าเรือน้ำลึกที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ให้กับจีนเป็นเวลา เก้าสิบเก้า ปี หลังจากไม่สามารถชำระหนี้ได้ นักวิจารณ์หลายคนมองว่านี่ไม่ใช่แค่โครงการเศรษฐกิจ แต่เป็นม้าโทรจันสำหรับการขยายอำนาจทางภูมิรัฐศาสตร์และการทหารของจีนครับ
เป็นเรื่องที่น่ากังวลมากเลยนะคะ แล้วถ้าเราจะเปรียบเทียบเส้นทางสายไหมใหม่นี้ กับเส้นทางสายไหมโบราณเนี่ยค่ะ มันเหมือนหรือต่างกันอย่างไรคะ
นี่คือเรื่องที่น่าเอาไปเล่าต่อ และเป็นบทสรุปที่สำคัญของซีรีส์เราเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
เส้นทางสายไหมโบราณ เป็นเครือข่ายที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับ มันค่อยๆ เติบโตขึ้นมาเป็นเวลาหลายศตวรรษ เป็นระบบที่กระจายอำนาจ มีผู้เล่นหลากหลายเชื้อชาติ ไม่ว่าจะเป็นชาวซอกเดีย เปอร์เซีย อาหรับ เข้ามามีบทบาทสำคัญ มันเป็นเครือข่ายที่มีหลายศูนย์กลาง
ในขณะที่เส้นทางสายไหมใหม่ หรือ บี อาร์ ไอ
เป็นโครงการที่ควบคุมจากศูนย์กลางอย่างชัดเจนครับ มันถูกขับเคลื่อนโดยรัฐเพียงรัฐเดียวคือจีน มีรูปแบบเหมือนดุมล้อและซี่ล้อที่มีจีนเป็นศูนย์กลาง เป้าหมายหลักก็ชัดเจนว่าเป็นเรื่องภูมิรัฐศาสตร์และเศรษฐกิจ เพื่อขยายอิทธิพลของจีน และสร้างตลาดใหม่ๆ ให้กับสินค้าจีนครับ
การที่จีนเลือกใช้ชื่อเส้นทางสายไหมใหม่ ก็เป็นการตลาดที่ชาญฉลาดมากเลยนะคะ เพราะมันทำให้คนนึกถึงภาพที่โรแมนติกของการค้าและการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในอดีต
ถูกต้องครับ มันคือการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังมาก แต่ถ้าเรามองลึกลงไปในประวัติศาสตร์จริง ๆ แล้ว เราก็จะเห็นว่าเส้นทางสายไหมโบราณเองก็ไม่ได้มีแต่สันติภาพครับ มันเต็มไปด้วยการแข่งขัน การควบคุม และการแสวงหาผลประโยชน์เช่นเดียวกัน เกมที่ยิ่งใหญ่เพื่อควบคุมเส้นทางเหล่านี้จึงไม่เคยจบลงอย่างแท้จริง มันแค่เปลี่ยนรูปแบบและผู้เล่นไปตามยุคสมัยเท่านั้น
เรื่องราวของเส้นทางสายไหมจึงยังคงดำเนินต่อไป และกำลังหล่อหลอมโลกของเราอยู่ในขณะนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ มันคือเส้นทางที่ไม่มีวันสิ้นสุดอย่างแท้จริงครับ
และนี้ก็คือบทสรุปการเดินทางยาวนานของเราในพอดแคสต์สุดท้ายของเราค่ะ เราหวังว่าเรื่องราวตลอด เจ็ด ตอนที่ผ่านมา จะทำให้ทุกท่านได้เห็นว่าประวัติศาสตร์ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกับปัจจุบันของเราอย่างน่าทึ่งมากทีเดียว
ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางมากับเราตลอดซีรีส์นี้ครับ ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวของเราและอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดคือกด subscribe หรือ follow ช่องของเราในทุกช่องทางที่คุณรับฟังนะครับ การสนับสนุนของคุณคือกำลังใจที่สำคัญที่สุดสำหรับเราครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโปรเจกต์หน้า สวัสดีค่ะ